ตัวเองรักเขาไหม
รักค่ะ รัก เขาจะถามทุกวันเลยนะ ถามก่อนนอนทุกวัน ตัวเองจะรักเขาไหม เอ้ย บ่แม่นนะครับ ตัวเองรักเขาไหม 2 วันมาเบิ่งคนติดตามอาโล่เพิ่มขึ้นเยอะมาก ใช่ครับ คนติดตามเพิ่มประมาณ 3-4 หมื่นคนนี่แหละ
แล้ว
แต่ก็ยังไม่เม้นเหมือนเดิม
แล้วทำไมตัวเอง แล้วทำไมเขาถามบ่อยไม่ได้เหรอ
ถามได้
ฮะ
เจ็บ เจ็บตัวเอง
เขาถามบ่อยไม่ได้เหรอ
ขี้มิ้นกับขมิ้นคือกันบ่ฮึ อ้าว มันคือกันเลยเนาะ ต่างกันภาษาซื่อ ขมิ้น อยู่ไทยเขาเรียกขมิ้นใช่ไหม อยู่ลาวเอิ้นขี้มิ้นครับ ส่วนหลายอยู่ลาวเขาสิเอาขี้มิ้นนี่นะ ไปโฮมยา โฮมยาอยู่ลาวก็คืออาจจะเป็นสปาอยู่ไทย
ค่ะ ได้บ่จ้า <laughs> ไม่ให้
อ้าว สั่งไหมครับ มะขามนี่นะครับ
สบายดี
เออ มันเหลือแต่มะขามไหม เหลือแต่มะขามนะครับ ภาคใต้ก็เรียกขี้มิ้นนะ อ๋อเหรอครับผม ผมไม่รู้ครับ คุณย่าไม่ง่วงเหรอคะ
ง่วง ง่วงค่ะ
เอามา ถ้าไม่มี
เดี๋ยวจะลงแล้วนะ ไม่มีคนกดน่ะ
ใช่ ถ้าไม่เอาก็เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะ
ใช่
บ๊ายบาย
กดสั่งแล้วเด้อ น้องย่า น้องอาโล่ ขอบคุณค่ะ
โอ้ พี่คือสุดยอดมาก แต่พี่คนไหนที่เขาถามว่าอยากได้ค่ะ อีกคนนึง อีกคนนึงอยู่ไหนครับพี่ พี่ว่าผมว่าพี่เป็นที่หนึ่งแล้วนะ แต่พี่ไม่กดใช่ไหม ผมจะลงแล้วนะ
คนใด
ไม่รู้ จำไม่ได้ จำได้อยู่ เหลือหนึ่งตะกร้าหรือเปล่า เออ อาจจะใช่ เพราะมันขึ้นมาอย่างละห้า ลืมบอกว่ารวมกันนี่คือห้า หลงพ่อค้ามาก
ตัวเองรักเขาไหม
You love I I miss you I eat ห้องที่นะ
ตัวเองรักเขาไหม
รัก
รักแค่ไหน
I love you
รักแค่ไหน
เต็มหัวใจ ฮะ
รักแค่ไหน
รักเท่าฟ้า
เท่าฟ้าไหน
ฮะ ฝาบ้านนี่ เห็นบ่ ฝาบ้าน
มันหน่อยๆ เตี้ยๆ นึง
เอ้า ติดเตี้ยอย่าง สมมุติโลกเขามีเท่านี้ มันก็ไม่ได้มีแต่เท่านี้ เห็นบ่เนี่ย เมื่อวานสั่งแล้วค่ะ รอ รอ รอเลยครับ รอพี่ พี่ได้ของแน่นอน เออ เขาไม่ได้ออกไปร่างกายหลายมื้อเลยเนี่ย ฟ้าเป็นใครเขาถาม ฟ้าเป็นแฝดของธัญญาครับ
นี่
ตังรอรับนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์บ่อยๆค่ะฝันดีครับขอบคุณครับฝันดีนะครับพี่เดี๋ยวผมก็จะลงนะผมจะไปนอนนะผมง่วงนะผมจะอาบน้ำผมจะล้างผม ดึงออกเลยนี่ ผมแก้วนะดึง ดึงค่อยๆนะดึงเส้นเดียวนะจะดึงหลายเส้นนะ เส้นเดียว
นี่
เนี่ย
มีผมงอกด้วย
เขาเอิ้นผมแก้ว มันไม่ผมงอกกันบ่
มีผมงอก
ผมแก้วผมงอกมาที่บ่ขาวเรื่องผมงอกมาที่ขาวเข้มนะครับ ผมแก้วมันสีขาวแบบขาวเลื่อมเห็นบ่มีมันโดดแล้วมีแต่น้อยพุ่น เขามีแต่น้อยพุ่น
แก่แล้วเขาบอกว่าแก่แล้ว
ใช่ครับแก่แล้วจริงๆผมอยากย้อมหัวเป็นสีขาวนะครับผมจะไปย้อมอยู่
เนาะ
แม่น
กินเล่นหรือกินเล่นหรือกินเล่นหรือพี่สั่งแล้วนะคะฝันดีค่ะน้องขอบคุณค่ะพี่โอ
ตะกร้า มันเปลี่ยนไหมหรือว่า มันยัง ไม่เปลี่ยน
ยังไม่เปลี่ยนเลย
มันยังไม่เปลี่ยนนะ
เอฟพ่อค้าตะกร้าหน่อย
ตะกร้าปักหมุดครับ มะขามเลยครับผม
<laughs>
<laughs> อุ้ยเพิ่นดึงหากผมเขาออกมาเลยเห็นบ่เนี่ย
ใช่ก็ตัวเองบอกให้เขาดึงแรงๆอ้าวก็ไม่ให้มันปรุงใหม่สิมันเป็นผมขาวน่ะ
อ้าว แล้วมันสิโป่งใหม่ได้ไดบัดนี้ มันก็บ่มี มันผมแก้ว
ไม่มันปรุงใหม่มัน
หอมแท้วะ ลองเบิ่ง
ไม่ตัวเองไม่สระผม
ตาย
<laughs>
<laughs> ผมอยากจะเว้า
ตัวเองไม่สระผม
<laughs> โอ้ย
เมื่อคืนตัวเองไม่สระ
โอ้อยากจะเว้าเขาบ่ทราบเอาไปใช่ละ
ทิมแล้ว เอฟแม่ค้าตะกร้าไหน
ตะกร้าปักหมุดครับ เร็วๆ269มันเหลือไม่มากนะครับ ลงสะบ่ลงปลาคนสะบ่
ตัวเองรักเขาไหม
หลักเห็นไหมรู้ไหมเขาถามครั้งที่ประมาณ108ครับ
<laughs> เขา
ถ้ามีลูกคงน่ารักหรอ
ก็อยากฟังเนาะเขาก็
คนลาวเอิ้นผมแก้วเหรอคะจักเห็นผู้เฒ่าตาพ่อตาแม่ตายายเขาเอิ้นจังไดก็เอิ้นตามเขานะครับผมก็บ่ฮู้ดอกมันแม่นอิหยัง เขาเกิดรุ่นเขาเขาก็ต้องฟังเขา
มีลูก ถ้ามีลูกน่ารักมากๆแน่เลยใช่ไหม
ใช่
น่าจะเหมือนใครมากกว่ากัน
เหมือนผมนะครับ
หืม เหมือนใคร
เหมือนผมครับ
เหมือนเขา
เหมือนค่อย
เหมือนเขาก็จะตาใหญ่นะตาคม
อ้าวบ่เห็นบ่ตาเขาตาเขาใหญ่กว่าเพิ่นอีก
แต่ของเขาตาคม
เห็นไหมตาเขาใหญ่
หน้าเขาคมนะ
ลองเฮ็ดที่หยดหน่อยดิให้คนดูแล้วก็ให้คนดูไปนอน
ไม่เอา
จริงๆจริงๆเดี๋ยวเขาจะเปิดอยู่
ไม่เอาเดี๋ยวค่อยทำคลิปทีเดียว
ไม่ทำลองทำดู
ไม่เขาทำไม่เป็น
เดี๋ยวจะเปิดเสียง
เขาทำไม่เป็น
อะไรวะ
ตัวเองคนดูขึ้นน่ะทำไมเขาไม่ซื้อสครับเราอ่ะ
ดูบอก
ตัวเอง
เธอหวานล้อมให้หลงรัก เธอหวานรัก ให้หลงไหล
กี่นี่ <laughs> ที่นี่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ระวังนะนอนคนเดียวนะ ระวังนะ รู้หรือเปล่า ไม่กลัวเหรอ
จะทิ้งเขาไหม
ทิ้งไปไหน
ฮะ
มันจะทิ้งอยู่นี่ก็จะขึ้นข้างบนแล้วเป็นนอน
โอ้ยตัวเองจะทิ้งเขาไหม
ฮะ ทิ้งอย่าง
ตัวเองจะทิ้งเขาไหม
ทิ้งก็เพลงอะไรวะ ทิ้งขว้างของร้องไง
ตอนนี้ตัวเองจะทิ้งเขาไหมวันข้างหน้า
ยังอยู่ผู้เดียวอยู่หุ่นวะ
เป็นเรื่องของอนาคต
ไม่ ใช่ ไป
นั่นแสดงว่าตัวเองจะทิ้งเขาใช่ไหม
โอ้ตัวเองตะกร้าหมด
จบเย้หมดแล้วเราขายหมดแล้ว
จะไปนอนละ <laughs> พี่เพิ่งเคยดูพี่ๆน่ารักฮาติดเลย โอ้มันก็จะมีมาแบบนี้ทุกวันนะครับแล้วแต่อารมณ์ครับถ้าตอน ขายก็คือขายอย่างเดียวก่อน อาจจะมีตอนแบบนี้บ้างก็มีทุกตอนนะครับ มันจะก็สนุกกันไปในไลน์ครับ
แนนค่ะ
ถามคนดูประจำเขาก็สนุกไปด้วย
สครับนะคะฝากด้วยนะพี่ๆนะ
เอาฝากซะครับก่อน
ตัวนี้ใครอยากได้นะคะ